สวัสดีครับแฟนคลับ FC ครับผม นี่ครับ เลิกแล้ว6 โมงเช้า เริ่มเก็บของเตรียมตัว วันนี้หยุด1 วันนะ ก็จะเดินทางไปโคราชนะครับผม วันที่ 4หยุด1 วัน มีแฟนคลับยังไม่กลับรอพวกศิลปิน รอใครคะ รอใคร
นู่นพี่อยู่หนึ่งอยู่กับหมอลำ
เหรอโอเค โอเคครับสวัสดีครับโชคดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ่ายเงินมันระบบ
สวัสดีครับครับผม กลับบ้านกลับบ้าน เอากลับบ้านไป เอากลับบ้านไปเลย
อาจารย์นี่อาจารย์ไหน
ไปไปไปเอากลับบ้านไปอย่าไปคุยคนอื่นนะเราเมาก็กลับไป
แต่ผมไม่รู้
ไปไปไปเลยบอกกลับเลย
อันนี้ต้องขอโทษด้วย
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรต้องไปครับผม
มาโทษ
บรรยากาศครับผม
สวัสดีตอนเช้าค่ะพี่โม
จ้าสวัสดีค่ะ อากาศทั่วไปครับ โอเคครับบรรยากาศครับผม ครับ เตรียมตัวเดินทางครับผม เตรียมตัวเดินทางใช่ครับ FC ครับ บรรยากาศ นี่รถของ อ๊อฟสุรพล
เอามาเอาเงินใหม่500แล้วก็แป๊บไปใส่
สถานที่กว้างครับขอบคุณแฟนคลับ FC ครับผม ที่มาให้กำลังใจ สาวน้อยเพชรแพง นี่ครับบรรยากาศเสร็จแล้วเราก็วันนี้ก็ได้พักหนึ่งวันหนึ่งวัน หนึ่งวันสำหรับการนอน นะครับผม ไปแล้วครับอ๊อฟสุรพล ไปแล้ว บรรยากาศ โอเคนะครับแฟนคลับครับเดี๋ยวถ่าย ความเคลื่อนไหวให้รับชม ต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC เราก็มากินที่ร้าน จรวดเนี่ยศรีสะเกษร้านประจำฮะของ
ปลากระพง
คุณจะพูดดีกว่าจับ
พี่มดเอาไข่ลวกไหม
สั่งแล้ว บรรยากาศ
ต้มเลือดหมูข้าวเปล่า
ต้มเลือดหมู
อุ้ยตลับเท่าไหร่นี่
พอดีผมจะปาดหมูยอ
แต่ราคามัน ที่เท่าไหร่คะนี่
เกรงใจจัง
ไส้
ยังไม่เปิด ผ่านมาแล้ว เดี๋ยวก็เปิดแป๊บเดียว
ก๋วยจั๊บหนึ่งที่แกงจืดเต้าหู้หมูสับหนึ่งที่ขนมปังเวียดนามหนึ่งชิ้นไข่ลวกสองที่แล้วก็มีไข่ต้มจืดฟองอีกหนึ่งที่นะคะมีข้าวต้มปลากระพงสองที่นะคะ ขอบคุณค่ะ
ก็เป็น FC เรา ไม่กินเลย
แซ่บให้ขนมมันนี่เมื่อไหร่จะซื้อเดี๋ยวไว้เป็นสามกองสี่กอง กินเพลิน
ที่ร้านอร่อยมาก
กินเพลินอร่อย พี่มดนะ มด
ฮะ
อร่อย
เรากินแล้ว
ปวดแขวลืมข้าว ปวดแขว ไปดึงแขวมั่งนี่หรอ
ลืมข้าวมาจากของปวดแขว
เจ็บ อันนี้
โอเคบรรยากาศทั่วไปครับผมแฟนคลับ FC ครับผม สวัสดีครับ
อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว
คนก็จะเยอะเป็นพิเศษนะตอนแรกมาไม่มีคนเลย ตอนนี้เต็มครับถ้ามาที่นี่ก็ต้องร้านจรวดครับ แล้วมีร้านอาหารปักใต้ นะครับผม อร่อย มีสองร้านที่อร่อยปักใต้ สะอาด
น้ำ ชาเย็น ชาเย็นนะคะ
เอาแก้ว
ชาเย็นหวานน้อยครับ
ชาเย็นหวานน้อยเอาใส่แก้วกลับบ้านนะคะ
เอากี่แก้ว
เอาไหม
สี่แก้วครับพี่นนท์เอาไหม
สี่
สี่แก้ว
อร่อยมากครับ
จับจับ น้องจับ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 
ถ้ามาศรีสะเกษก็จะมากินประจำ
จับจับ
เนี่ยบรรยากาศหน้าร้านครับเนี่ยหน้า พระแม่ศรีสะเกษครับผม บรรยากาศคนเยอะครับ อากาศยามเช้าเมืองศรีสะเกษครับผม บรรยากาศร้าน อยู่ตรงวงเวียนนะแฟนคลับ FC ฮะร้านจรวด อาหารเช้า ข้าวต้มปลาอะไรหลายๆอย่าง จะดูร้านนี้ดิ เนี่ยเขาก็ มีขนมนะ ขนมร้อนๆอันนี้ร้านนี้ก็อร่อยฮะของฝากศรีสะเกษเนี่ย ขายยังครับ สวัสดีครับมีขนมขายยัง
สวัสดีค่ะ ขายแล้วค่ะ
ไหนดูดิ ขนมอะไรร้อนๆน่ะ
อ๋อตรงนี้จะไม่ใช่ขนมร้อนนะครับจะมีเป็นพวก
ไอ้ที่เขาย่างร้อนๆตอนนั้นมัน
อ๋อคนละร้านครับไม่
เหรอมันมีอีกร้านนึงป่ะ
ใช่ครับ
ร้านไหนไม่รู้
เอ๊ะขนมเตาอ่างหรือเปล่า
ขนมอะไรที่มันย่างเป็นบะบิ่นน่ะเอ๊ะร้านนี้ไม่ใช่เหรอ
ครับ
ฮะ ไม่ใช่ผมเคยมาซื้อร้านนี้ไง
อ่าเขาย้ายไปตรงนู้นแล้ว
ร้านไหนฮะ
ตรงนั้นนะครับตรงเก้าอี้สีแดงๆอันนี้จะเป็นของฝากครับก็จะเป็นขนมกีบมะกล้วย
อ๋อขอบคุณมากครับขอบคุณมาก อ๋อโอเค อ๋อตอนแรกเขาอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ครับ
เออโอเคขอบคุณมากครับครับผมสวัสดีครับ เนี่ยครับ อ๋อมันมีร้านขนม เออ เขาอัง อ๋อเขาย้ายร้านตอนแรกเขาอยู่ร้านทางโน้นนะ ขนมร้านนี้ก็ เดี๋ยวดูร้านนี้ร้านนี้ครับ ดี ขนมย่างยังไม่ย่างใช่ไหม
ย่างแล้วค่ะ
ไหนเออผมไปซื้อร้านนู้นไง
อ๋อย้ายมาฝั่งนี้ฝั่ง
โอ้ โหใหญ่ขึ้นเลย โอเคอันนี้อะไรขนมอะไรอ่ะ
อันนี้ขนมซาวอังค่ะอันนี้จะเป็นไส้มันม่วงค่ะจะมีมันม่วงมะพร้าวเผือกมันหวานแล้วก็ถั่วเหลืองค่ะ
เหรอเอออะไรอร่อยอ่ะ
อร่อยทุกไส้แต่ว่า signature ของร้านจะเป็นมะพร้าว
ไม่ใช่ไหมสมาก ไหนมะพร้าวอ่ะ
ตัวนี้ค่ะ
อันเท่าไหร่ฮะ
15 บาทเท่าเดิมค่ะ
อ่ะ
กี่ชิ้นเอ่ย
แล้วก็ มะพร้าวมะพร้าวใช่ไหม อันนี้มะพร้าวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็มะม่วงไหนดูนะ
มันม่วงตัวนี้ค่ะ
ผมว่าเผือกอร่อยนะ
แล้วแต่ลูกค้าชอบ
อืม โอเคครับแฟนคลับ FC ครับ ร้านชื่อร้านอะไรนะ
ขนมเซาอังขนมดังสี่เผ่าไทยค่ะ
โอเคครับ ครับขอบคุณแฟนคลับที่เข้ามาดูครับสวัสดีครับ นี่ครับ ขนม ระวัง นี่ตา ให้
อันนั้นก็ได้อยากกินแซลมอน
อ่ะเปิดดิ
เออโอ้ยนี่แหละนี่แหละของชอบเขาขายแล้วใช่ไหม
ขายมาเปิดอ่ะธนนท์
เออ ร้อนๆเลยอ่ะเด็กๆกินด้วยกันร้อนๆเลยอร่อยมาก
อ่ะ เอาแหมอร่อยอร่อยอร่อยเก็บไว้กินก็ได้เก็บไว้กินก็ได้
กินเลยเธอไส้มัน
อร่อยครับเนี่ยโอเคครับแฟนคลับ FC ครับผม